สมัยตอนที่ผมยังเป็นวัยรุ่น อายุประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปี มีเรื่องราวเหตุการณ์ลึกลับบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตผม วันนี้ผมขออนุญาตมาเล่าสู่กันฟัง ครอบครัวผมเป็นครอบครัวเล็กๆ มีกันแค่สี่คน คือพ่อแม่ผมกับพี่ ผมกับพี่เป็นแฝดกัน พี่ผมชื่อแอด ผมชื่ออ๋อย ซึ่งเราทั้งคู่อายุเท่ากัน เกิดห่างกันแค่ไม่กี่นาที แต่แม่ก็ให้ผมเรียกแฝดพี่ของผมว่าพี่ ไม่ให้เรียกชื่อเฉยๆตั้งแต่เล็กๆ แล้วตอนเด็กๆมีแต่คนบอกว่าผมกับพี่หน้าเหมือนกันมาก แทบจะแยกกันไม่ออก ขนาดแม่เองยังมีเรียกผิดบ้าง แต่ที่เหมือนกันก็แค่หน้าตา ส่วนนิสัยและบุคลิกของเราทั้งคู่นั้น แทบจะไม่เหมือนกันเลย ทุกคนบอกว่าผมเรียบร้อยกว่าพี่ แต่ในความรู้สึกส่วนตัว ผมก็ไม่ได้เรียบร้อยอะไร เมื่อก่อนตอนที่พวกเรายังเด็ก แม่ชอบแต่งตัวให้เหมือนเหมือนกัน แต่พออายุสักช่วงสิบกว่าๆ ผมก็อ้วน อ้วนทิ้งห่างแฝดพี่ของผมเยอะมาก ช่วงนั้นเราก็เริ่มไม่ค่อยจะเหมือนกัน นิสัยพี่ผมเขาชอบลุยๆ ชอบอยู่กลางแจ้ง ส่วนผมไม่ชอบ ผมชอบอยู่กับบ้าน พอเรียนจบม.สาม ผมก็ไปเรียนต่อชั้นม.สี่ พี่แอดเขาไปเรียนอาชีวะ พอจบม.หก ผมเอ็นไม่ติด ส่วนพี่ผมเขาสอบเข้าในวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ในสายที่เขาเรียนมาได้ ช่วงเอ็นไม่ติด ช่วงนั้นผมเคว้งมาก เพราะผมเป็นคนเรียนดีมาตลอด พ่อกับแม่ก็ให้กำลังใจ บอกให้อยู่บ้านอ่านหนังสือไปปีหนึ่ง ปีหน้าค่อยเอ็นใหม่ พ่อแม่ผมท่านทำงานทั้งคู่ ช่วงกลางวันผมก็ต้องอยู่บ้านคนเดียว สมัยผมนั้นไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต อยู่บ้านเฉยๆก็รู้สึกเบื่อ แล้วช่วงที่อยู่บ้านผมก็อ้วนขึ้นเร็วมาก จากที่อ้วนอยู่แล้ว ตอนนั้นผมหนักร้อยกว่าโล ส่วนพี่แอดเขาจัดว่าเป็นคนหล่อทีเดียว หน้าตาเป็นดาราได้สบาย พี่แอดไม่อ้วน หุ่นดี สูงใหญ่ พี่ไม่ค่อยได้กลับบ้าน แม้จะเป็นวันหยุด พี่ก็จะไปทำงานพิเศษ คืออาจารย์ของพี่ผมเขารับงานส่วนตัว พวกเดินสายไฟ ก็จะพาพวกลูกศิษย์บางคนไปทำด้วย พี่แอดก็เป็นหนึ่งในนั้น ทำให้ถึงอยู่บ้านเดียวกัน ก็ไม่ค่อยได้เจอกัน อยู่ไปไม่นานพี่แอดก็พาผู้หญิงคนหนึ่งมาอยู่ด้วย ผู้หญิงคนนี้ชื่อฝ้าย ฝ้ายบอกว่าอายุเท่ากับพวกผม แต่ดูจากหน้าตาท่าทาง ฝ้ายดูมีอายุมากกว่าพวกผมมาก พี่แอดบอกว่าเป็นเพื่อนของน้องที่เรียนด้วยกัน ฝ้ายทำงานที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เลิกงานดึก กว่าจะกลับถึงบ้านบางทีก็เกือบเที่ยงคืน พี่แอดอยู่พี่แอดจะเป็นคนออกไปรับช่วงหลังที่พี่เขาทั้งเรียนทั้งทำงาน บางทีก็ไม่ได้กลับบ้านหลายๆวัน พี่ก็จะวานให้ผมช่วยออกไปรับแทน เพราะบ้านผมอยู่ซอยลึก พ่อแม่ท่านไม่ว่าอะไรเรื่องที่พี่แอดพาฝ้ายมาอยู่ พ่อแม่ผมค่อนข้างเป็นคนหัวสมัยใหม่ ท่านไม่ว่าอะไรก็จริง แต่ก็เรียกพี่แอดไปคุยว่าให้ป้องกันให้ดีแล้วที่บ้านผมพ่อกับแม่ก็อยู่กันคนละหลังด้วย ท่านก็เลยไม่รู้สึกอึดอัดอะไร ไม่ใช่ว่าบ้านผมร่ำรวยอะไรนะครับ แต่เป็นเพราะบ้านหลังเก่าที่พ่อแม่อยู่ เป็นบ้านที่ปลูกกันเองแบบง่ายๆชั้นเดียว ญาติญาติเพื่อนๆมาช่วยกันสร้าง มีแค่หนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องนอน ช่วงเด็กๆผมกับพี่ก็นอนที่ห้องรับแขกจนเมื่อปีก่อนนี้เอง พี่ก็มาบอกกับพ่อว่าจะขอสร้างบ้านในที่ว่างหลังบ้าน เพราะโตแล้วอยากจะมีห้องเป็นของตัวเอง บ้านผมที่ว่างเยอะ หลังบ้านผมเป็นสวนมะพร้าว อาจารย์กับพวกเพื่อนของพี่แอดมาช่วยกันสร้าง เป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้น เพราะจะได้ไม่ต้องถมที่ มีสองห้องนอน ด้านหน้ามีระเบียงกว้างมากครึ่งหนึ่งกั้นเป็นห้องติดมุ้งลวด ไว้รับแขกดูทีวี อีกครึ่งปล่อยโล่ง พวกเพื่อนๆพี่เขาจะมาสังสรรค์กันตรงนี้ พ่อผมออกเงินซื้อของไปไม่เท่าไหร่ ที่เหลือพี่แอดเขาออกเอง เพราะเขามีเงินเก็บจากงานที่ทำพิเศษ แล้วพวกเพื่อนๆก็มาช่วยกันเองไม่ต้องจ่ายค่าจ้าง จ่ายเป็นค่าข้าวค่าเหล้าเท่านั้นตอนนั้นเองที่ผมเพิ่งจะมีห้องนอนเป็นส่วนตัว ฝ้ายมีอาชีพเสริมเป็นพนักงานขายตรงของเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งก็คงขายดีพอสมควร เพราะเห็นเธอสต็อกของไว้เต็มบ้าน ห้องรับแขกนั้น ฝ้ายแทบจะยึดไปครองไว้คนเดียว ผมจะเข้าไปดูทีวีตอนกลางวันที่ห้องนั้นก็ไม่ไหว ผมแพ้พวกกลิ่นน้ำหอม ได้กลิ่นแล้วจะคันจมูก จามเกือบตลอดทำให้ผมต้องมาอยู่ที่บ้านพ่อแม่แทน กลางคืนถึงกลับไปนอนที่ห้องตัวเอง พี่แอดก็กลับบ้านบ้างไม่กลับบ้าง ผมยอมรับว่าตอนนั้นผมไม่ชอบพฤติกรรมของฝ้ายหลายอย่าง แต่ด้วยผมเป็นผู้ชาย ผมก็เลยไม่ได้พูดอะไร คือเธอจะแต่งตัวแต่งหน้าสวยออกไปจากบ้านทุกวัน แต่ในบ้านนั้นรกจนดูไม่ได้ เสื้อผ้าใส่แล้วก็หมกหมกไว้ รีดผ้าก็รีดทีละตัวสองตัว ตัวไหนจะใช้ค่อยรีด บางทีผมทนไม่ไหวก็ต้องเก็บมาซักให้ เพราะอย่างเสื้อผ้าพี่แอด เขาทำงานมันก็มีกลิ่นเหงื่อ เก็บนานๆมันก็เหม็น ทิ้งไว้จนขี้เกลือขึ้น ผมก็ต้องเก็บมาซักมารีดให้ แล้วผมก็ทำให้เฉพาะพี่ผมนะ ของฝ้ายผมไม่ได้ทำให้ เพราะผมรู้สึกตะขิดตะขวงใจที่จะต้องทำ พอฝ้ายเขาเห็นผมทำแบบนี้ เธอก็เริ่มไม่พอใจผม เริ่มจะไม่พูดด้วย เดินผ่านก็ไม่ทักไม่ทาย แล้วที่บ้านนี่คนที่มักจะเจอกันมากที่สุด ก็มีแค่ผมกับเธอ พอผมเห็นเป็นแบบนี้ ผมก็เลยไม่ค่อยได้กลับไปนอนที่ห้อง ผมก็มานอนที่ห้องรับแขกบ้านพ่อแม่ คือต่างคนต่างอยู่กันในตอนนั้น แล้วพอพี่แอดกลับบ้านมาเห็นผมมานอนบ้านพ่อแม่ ประกอบกับเห็นบ้านรกสกปรก ก็คิดว่าคงเป็นเหตุที่ทำให้ผมออกมา เพราะตอนที่ผมอยู่กับพี่แค่สองคน บ้านจะสะอาดเรียบร้อยมาก ผมจะกวาดถูทุกวัน พี่แอดก็เริ่มมีปากเสียงกับฝ้าย พอพี่แอดขึ้นเสียงที ฝ้ายก็ทำความสะอาดที พอสักพักก็กลับไปรกเหมือนเดิม ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับพวกเขานะ เพราะตั้งแต่ผมมาอยู่บ้านพ่อกับแม่ ผมก็ไม่เคยกลับไปนอนที่นั่นอีก แล้วช่วงนั้นผมก็เริ่มหันมาลดน้ำหนัก พร้อมกับตั้งใจอ่านหนังสือ เตรียมที่จะเอ็นใหม่ ถึงตอนนั้นผมกับฝ้ายจะไม่ได้พูดกัน แต่ผมก็ต้องเดินออกไปรับเธอที่ป้ายรถเมล์ทุกวัน แต่ตลอดเวลาก็ไม่ได้คุยกัน จนหลังๆเธอเริ่มทำดีกับผม ซื้อของกินมาฝาก บางทีก็เอาของที่เธอขาย พอมีสินค้าตัวใหม่ออกมา เธอก็เอามาให้ บอกช่วยใช้หน่อย อยากรู้ว่าดีไม่ดีอย่างไรจะได้บอกลูกค้าได้ ก็เลยทำให้เรามีโอกาสคุยกันมากขึ้น แต่ผมก็ยังไม่ได้กลับไปนอนที่บ้านจนหลังๆฝ้ายเอ่ยปากชวนให้ผมกลับไปนอน เธอบอกว่าทุกครั้งที่พี่แอดกลับมา เห็นผมมาอยู่บ้านพ่อกับแม่ จะต้องมีเรื่องทะเลาะกันทุกที เพราะคิดว่าเธอเป็นต้นเหตุ เธอก็บอกว่าเธอจะพยายามเก็บบ้านให้เรียบร้อย ให้ผมกลับไปอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม ตอนนั้นผมเองก็อยากกลับไปอยู่ที่ห้องเหมือนกัน เพราะอยากมีความเป็นส่วนตัว แล้วครั้งแรกที่ผมกลับไป บ้านช่องก็สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ขนาดห้องนอนผม ฝ้ายก็เข้ามาทำความสะอาดด้วย ซื้อผ้าปูที่นอนมาเปลี่ยนให้ใหม่ ผมชอบอ่านหนังสือตอนดึกๆ เพราะรู้สึกว่ามีสมาธิดี เวลาฝ้ายกลับมาก็จะซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากผมเกือบทุกวัน ช่วงนั้นผมกับฝ้ายก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น แม้ว่าหลังๆเธอจะทำบ้านรกอะไรบ้าง ผมก็จะช่วยเก็บกวาดให้เรียบร้อยเข้าที่เข้าทาง ไม่ค่อยรู้สึกหงุดหงิดกับเธอเหมือนแต่ก่อน แล้วความตั้งใจในการอ่านหนังสือหนึ่งปีก็สำเร็จผล ผมเอ็นติดที่มหาวิทยาลัยมีชื่อ แล้วตอนนั้นผมก็ผอมลงมาก ผมเริ่มมาเล่นกีฬาอย่างจริงจัง ช่วงนั้นผมก็เริ่มดูดีขึ้น ตอนนั้นผมเริ่มมีสาวๆมาคุย ยังไม่ถึงกับว่าคุยกับคนไหนเป็นพิเศษ แต่ก็คุยกับหลายคนเวลาผมจะคุยโทรศัพท์กับสาวๆ ก็ต้องไปคุยที่บ้านพ่อแม่ เพราะตอนนั้นยังมีแต่โทรศัพท์บ้าน แล้วฝ้ายก็มักจะมาตามผมทุกที เธอบอกว่าเธอไม่กล้าอยู่คนเดียว จนมาถึงช่วงหนึ่ง พี่แอดก็เริ่มกลับมาอยู่บ้าน ไม่ได้ทำงานพิเศษแล้ว คงเป็นเพราะช่วงก่อนหน้า พี่แอดเขาหักโหมเกินไป ทั้งทำงานทั้งเรียน แถมยังกินเหล้าเยอะทำให้ร่างกายย่ำแย่ พี่แอดจากคนรูปร่างสูงใหญ่ ตอนนี้ทั้งผอมทั้งดำ หน้าตอบเหมือนคนแก่ เวลาไม่สวมเสื้อนี่ ตรงหน้าอกเห็นซี่โครงขึ้นมาเป็นเส้นๆเลย แม้พี่แอดจะกลับมาอยู่บ้านแล้ว แต่ด้วยสุขภาพที่เป็น ทำให้พี่ไม่ได้ออกไปรับฝ้ายอย่างที่ควรจะเป็น หน้าที่จึงเป็นของผมจากความที่เราสนิทกันมากตั้งแต่ก่อนที่พี่แอดจะกลับมา จนตอนนี้บางทีผมก็ต้องพยายามตีตัวออกห่าง กลัวพี่แอดจะเข้าใจผิด พอผมเริ่มตีตัวออกมา พยายามห่าง ก็ทำให้ฝ้ายงอน หาว่าผมไปเรียนแล้วมีเพื่อนใหม่ก็ลืมเธอ พี่แอดตั้งแต่กลับมาอยู่บ้าน อาการก็ทรุดลงเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอจนพ่อแม่ทนไม่ไหว ต้องบังคับเรียกรถพยาบาลมารับ เพราะตอนนั้นพี่แอดอาการแย่มาก แทบจะไม่มีแรง นอนอยู่บนเตียงอย่างเดียว หมอบอกว่าพี่แอดเป็นตับอักเสบ โชคดียังไม่กลายเป็นตับแข็ง เพราะไม่งั้นพัฒนาการต่อไปจะกลายเป็นมะเร็ง ช่วงที่พี่แอดเข้าโรงพยาบาล ฝ้ายไม่ค่อยได้ไปดูเท่าไหร่ เพราะเธอต้องทำงานเลิกดึกดื่นตอนนั้นพ่อผมยอม early ก่อนกำหนด เพื่อที่จะออกมาดูแล เหลือแม่ทำงานแค่คนเดียว แม่ผมทำงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง ที่สวัสดิการดีมาก ก็ใช้สิทธินั้นที่จะดูแลพี่แอด พ่อจะเป็นตัวหลักที่จะอยู่เฝ้าพี่แอด ช่วงนี้เองที่พ่อเริ่มเล่าอะไรแปลกๆให้ผมกับแม่ฟัง พ่อบอกว่าตอนกลางคืนพี่ชอบขึ้นมานอนร้องแปลกๆ ตอนแรกก็คิดว่าร้องเพราะความปวด จนมีคืนหนึ่งพ่อผมตื่นขึ้นมากลางดึก กะว่าจะลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่ยังไม่ทันลุกก็นอนเล่นอยู่ก่อน ก็เห็นพี่ชายผมค่อยๆลุกขึ้นมานั่ง ซึ่งก็แปลก เพราะปกติพี่แอดจะลุกเองไม่ไหว ตอนแรกพ่อกะจะตะโกนถามว่าจะเอาอะไร ยังไม่ทันได้ถาม พี่ก็หันมามอง พ่อก็แกล้งนอนหลับ พี่ก็นั่งมองหน้าพ่อ จ้องอยู่นานมาก แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร สักพักก็ล้มตัวลงไปนอน แล้วพ่อก็ลุกเดินไปเข้าห้องน้ำ ขากลับก็แวะไปดูพี่ เห็นพี่นอนลืมตาอยู่ ก็ถามว่าเป็นยังไงจะเอาอะไรไหม พี่แอดก็บอกว่าหิว หิวมาก พ่อก็บอกว่าตอนนั้นไม่มีอะไรเพราะดึกแล้ว ก็เลยเอานมกล่องที่ซื้อมาให้กิน พี่ก็กินจนหมด แล้วพ่อก็บอกให้พี่นอน ตอนเช้าพ่อพูดเรื่องนี้ แต่พี่จำไม่ได้ว่าลุกขึ้นมากินนมตอนกลางคืน ตอนนั้นพ่อก็ไม่คิดอะไร ก็คิดว่าคนป่วยจำได้บ้าง จำไม่ได้บ้างเป็นเรื่องปกติ ตอนกลางวันพี่แอดจะนอนหมดเรี่ยวหมดแรง แต่พอถึงกลางคืนจะลุกขึ้นมาบ่นหิวทุกคืน พ่อก็เริ่มซื้อของเก็บไว้ให้ เป็นโจ๊กบ้าง เป็นข้าวต้มบ้าง หลังๆมาพี่แอดขอเปลี่ยนเป็นกินข้าว แล้วพี่ก็เริ่มดีขึ้น หมอก็ให้ออกจากโรงพยาบาล แต่ก็ต้องมารักษาต่อเนื่อง ตอนที่กลับมาอยู่ที่บ้าน พ่อให้พี่ไปนอนที่ห้องรับแขกบ้านพ่อ เพื่อที่พ่อจะได้ดูแลใกล้ชิด ช่วงที่ป่วยนี่พี่แอดเขา drop เรียนไว้ อาการก็ยังทรงๆแบบนี้ไม่ดีขึ้นแต่ไม่แย่ลง จนมีช่วงหนึ่ง ฝ้ายบอกว่าจะขอกลับบ้าน เพราะย่าจะแต่งงาน ฝ้ายกลับบ้านไปอาทิตย์หนึ่ง ช่วงที่ฝ้ายไม่อยู่มีลูกค้าของเธอคนหนึ่ง ที่เคยมาหาที่บ้านหลายครั้ง มาซื้อของ ผมก็เลยไปหยิบให้ แต่ผมหาของในห้องรับแขกไม่เจอ ก็เลยถือวิสาสะเข้าไปในห้องนอน ผมไม่เคยเข้าไปในห้องนอนของฝ้ายมาก่อนเลย ในห้องนั้นรกมาก แทบจะไม่มีทางเดิน ของวางเกลื่อน ที่ว่างข้างเตียงด้านหนึ่งที่ติดกำแพง มีของวางไว้หลายอย่าง ผมก็ไล่หาของไปตามที่ลูกค้าต้องการ ของที่วางมีทั้งกองไว้ บางขวดก็ตั้ง บางขวดก็นอนล้มระเนระนาด บางขวดก็ไหลกลิ้งเข้าไปใต้เตียง ลูกค้าคนนี้มาซื้อค่อนข้างเยอะ เหมือนกับว่าเอาไปขายต่ออีกที ขวดที่ตั้งตั้งอยู่มันไม่พอ ขาดไปอีกสองสามขวด ผมก็เห็นว่ามีขวดหนึ่งโผล่ออกมาจากใต้เตียง ก็เลยก้มไปดู ก็เห็นว่าใต้เตียงนั้นมีของอยู่เต็ม ผมก็เลยเอาด้ามไม้กวาดกวาดออกมา นอกจากสิ่งของต่างๆแล้ว สิ่งหนึ่งที่ติดออกมาด้วยก็คือ ตุ๊กตาตัวไม่ใหญ่ไปกว่าฝ่ามือ ถูกพันทบด้วยสายสิญจน์ แล้วที่ตุ๊กตาตัวนั้น มันถูกปักเต็มไปด้วยเข็มหมุด โดยเฉพาะบริเวณตรงท้องของตุ๊กตา ตอนนั้นผมเอาตุ๊กตากลับไปไว้ที่ใต้เตียงตามเดิม เพราะต้องรีบเอาของออกมาให้ลูกค้าที่รออยู่ ผมไม่ได้บอกเรื่องนี้กับพ่อแม่ แต่ในใจผมคิดถึงเรื่องนี้ตลอด ผ่านไปอีกวัน ผมแอบเข้าไปที่ห้องฝ้ายอีกครั้ง ผมเอาตุ๊กตาตัวนั้นออกมาดู ผมดึงเข็มที่ปักไว้ออก แล้วก็ดึงสายสิญจน์ที่พันไว้ออกจนหมด ข้างในมีกระดาษเขียนชื่อพี่แอด พร้อมทั้งวันเดือนปีเกิด มันคงเป็นฝีมือใครไปไม่ได้นอกจากฝ้าย พอผมมานึกย้อนดู ตอนนั้นผมกลับไม่รู้สึกโกรธฝ้ายเลย กลับเป็นห่วงกลัวพ่อแม่จะรู้ ผมรีบเอาตุ๊กตาตัวนั้นไปเผาไฟรวมกับพวกเศษหญ้าเศษใบไม้ โดยไม่บอกเรื่องนี้กับพ่อแม่ ผมกะว่าจะถามจากฝ้ายเอง พอเย็นนั้นพี่แอดก็ค่อยดูดีขึ้น หน้าตาก็สดใส ไม่บ่นปวดท้องเหมือนทุกๆวัน แล้วหลังจากนั้นก็ดีวันดีคืน ตลอดอาทิตย์ อาการต่างๆก็ค่อยๆดีขึ้น จนไม่กี่วันถัดมา พี่แอดก็พอที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรด้วยตัวเอง แล้วพอถึงวันที่ฝ้ายกลับมาพี่แอดก็ยังไม่กลับไปนอนที่ห้องของตัวเอง ยังนอนอยู่ที่บ้านพ่อเหมือนเดิม ช่วงนั้นผมก็มานอนที่บ้านพ่อด้วย ผมจะได้ช่วยดูตอนกลางคืน พ่อจะดูตอนกลางวัน ทำให้บ้านหลังนู้นมีฝ้ายอยู่คนเดียว ฝ้ายไม่ค่อยจะเข้ามาที่บ้านนี้นัก มีมาก็แค่สวัสดีพ่อกับแม่แป๊บเดียวก็ไป ผ่านไปได้เกือบเดือน พี่แอดก็ค่อยๆดีขึ้นมากเนื้อหนังก็ค่อยๆกลับมา ตอนนี้พี่แอดยัง drop อยู่ยังไม่ได้กลับไปเรียน แต่ก็พอที่จะทำงานไหว ก็กลับไปทำงาน แล้วก็เหมือนเดิมคือไม่ค่อยกลับบ้าน ผมก็รับหน้าที่ไปรับฝ้ายตอนดึกๆเหมือนเดิม ผมยังไม่ได้คุยเรื่องตุ๊กตานั้นกับฝ้าย เพราะผมห่วงกลัวเธอจะรู้สึกไม่ดี แล้วตอนนั้นพี่แอดก็หายแล้วก็คิดว่าไม่พูดจะดีกว่า จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่เรียกผมมาคุย หน้าตาแม่ดูซีเรียสกว่าทุกๆครั้ง แม่บอกว่าผมดูสนิทสนมกับฝ้ายมากเกินไป จนเกินงาม ยังไงฝ้ายก็เป็นแฟนของพี่แอด ให้ผมมีระยะห่างหน่อย ตอนนั้นผมไม่รู้ตัวจริงๆ ว่าผมทำตัวสนิทสนมมากเกินไป แม่บอกว่าขนาดแม่ไม่ค่อยอยู่บ้านแม่ยังรู้ ชาวบ้านเขาพูดกันไปทั่ว มีคนเห็นฝ้ายขี่คอผม ซึ่งอันนั้นมันก็จริง เพราะวันนั้นฝ้ายเธอบอกว่าเธอปวดท้อง เธอเดินไม่ไหว เธอขอขี่คอผมกลับบ้าน แม่ก็เลยบอกว่าต่อไปนี้ห้ามทำอีกเด็ดขาด ตอนนั้นผมเริ่มเคืองแม่นิดๆ รู้สึกว่าแม่จับผิดผมกับฝ้ายมากเกินไป ช่วงนั้นผมกับแม่ก็ระหองระแหงกันเรื่องฝ้ายบ่อยๆ พี่น้องกัน จะมีเมียคนเดียวกันไม่ได้นะ แม่พูดกับผมในวันหนึ่ง จากแม่ที่เป็นคนสบายสบายง่ายๆอะไรก็ได้ แม่ก็เริ่มจับผิดฝ้าย จนเธอบอกกับผมว่าเธออึดอัด จะขอไปอยู่บ้านญาติสักพัก ช่วงที่ฝ้ายไม่อยู่ ผมกับแม่ทะเลาะกันทุกวันเรื่องเธอ ผมรู้สึกว่าแม่คิดมากไป ผมไม่ได้คิดอะไรกับฝ้ายเกินเลย แต่ผมก็ต้องยอมรับ ว่าผมมีความรู้สึกคิดถึง อยากจะไปตามฝ้ายกลับมา อยากเห็นหน้า ยิ่งตอนกลางคืนจะรู้สึกมาก มันเหมือนร้อนรุ่มไปหมด แล้วช่วงนั้นไม่ว่าแม่จะพูดอะไร ผมก็จะรู้สึกรำคาญ รู้สึกไม่เข้าหู ไม่ว่าแม่จะว่าอะไรฝ้าย ผมจะออกรับแทนเสมอ จนวันหนึ่งผมกลับมาบ้านหลังที่ผมอยู่ พบว่าบ้านว่างเปล่า ข้าวของเครื่องสำอางของฝ้ายหายไปหมด บ้านนั้นกลับมาสะอาดเรียบร้อย แบบที่ไม่ได้เป็นมานาน ผมถึงขนาดต้องไปถามแม่ แล้วเหมือนแม่ก็รอผมอยู่แล้วบนโต๊ะข้างหน้ามีตุ๊กตาแบบเดียวกับที่ผมเคยเจอที่ใต้เตียงห้องพี่แอด แต่ตุ๊กตาตัวนี้ไม่ได้มีเข็มหมุดปักไว้ มีแต่มาลัยดอกรักที่แห้งกรังสวมคล้องอยู่ แล้วผมก็ไม่ต้องเอ่ยปากถาม เพราะแม่เป็นคนเล่าให้ฟังเองว่า แม่เห็นที่ผมเอาตุ๊กตาไปเผาเมื่อคราวก่อน แม่ตามเรื่องนี้มาพักหนึ่งแล้วแม่ไปปรึกษากับคนที่มีความรู้ด้านนี้ เขาก็เลยบอกว่าให้แม่ลองหาดู ถ้าโดนทำของ ของมันอาจจะอยู่ในบ้าน แล้วเมื่อวันก่อน แม่ก็เข้าไปที่ห้องผม ไปเจอตุ๊กตาตัวนี้อยู่ที่ใต้เตียง แม่ก็เลยเอาไปให้คนนั้นเขาดู เขาก็เลยพาแม่ไปหาหมอเสน่ห์คนหนึ่ง แล้วพอหมอเห็นก็บอกว่าผมโดนทำของใส่ต้องให้เอาตัวผมไปด้วย เขาถึงจะแก้ได้ พรุ่งนี้แม่ให้ผมหยุดเรียนให้ไปกับแม่ ส่วนฝ้ายนั้น แม่ก็ไปตามสืบจนรู้ว่าอยู่ที่ไหน แม่ก็เรียกให้มาเอาของกลับไป แล้วก็ให้ออกไปไม่ให้กลับมาอีก แล้วแม่ก็เอาน้ำมนต์ให้ผมดื่ม แม่บอกว่าหมอเสน่ห์ได้บอกกับแม่ว่าคืนนี้ผมจะร้อนรนอยากจะออกจากบ้านให้แม่เอาผมให้อยู่ให้พ้นคืนนี้ให้ได้ อย่าให้ผมไปไหน คืนนั้นหลังจากกินข้าวอาบน้ำเรียบร้อย แม่ก็บอกให้ผมเข้าไปนอนในห้องของแม่ ส่วนแม่กับพ่อจะออกมานอนที่ห้องรับแขก แม่เอากุญแจมาล็อกขังผมไว้ในห้อง ตอนแรกที่แม่บอกผมรู้สึกว่าไร้สาระมาก ผมไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย ผมก็เลยอยากจะพิสูจน์ให้แม่เห็นว่าผมไม่ได้โดนเสน่ห์อะไรอย่างที่แม่ว่า ผมก็ยอมทำตามแต่โดยดี พอตกดึกคืนนั้น ผมรู้สึกกระวนกระวายใจมาก อยากจะออกไปข้างนอก รู้สึกมันร้อนบอกไม่ถูกทั้งๆที่ในห้องก็เปิดแอร์เย็นเฉียบ ผมพยายามฝืนอดทนจนถึงที่สุด แต่มันก็ทนไม่ไหว ผมไปเคาะประตูเรียกให้แม่เปิด แต่แม่ก็ไม่ยอมเปิด บอกให้ผมอดทน ผมจะไม่เป็นอะไรถ้าผมอยู่ในนั้น ผมถึงขนาดร้องไห้ขอร้องแม่เลย เพราะผมรู้สึกทรมานมาก เหมือนมันจะขาดใจถ้าไม่ได้ออกไปไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหน แต่รู้สึกอยากจะออกไปข้างนอก อยากจะออกไปจากตรงนั้น ผมเริ่มจะมาสงบเอาตอนช่วงเช้าๆ พอสายๆแม่กับพ่อก็พาผมไปหาหมอเสน่ห์ เขาบอกกับแม่ว่าโชคดีผมยังเพิ่งโดน โดนไม่นานก็แก้ไม่ยาก แต่ของยังไม่หมด ให้หาดูในบ้านยังมีอีก ถ้าหาให้เจอก็ให้เอาไปเผาทิ้งแล้วก็จะไม่มีอะไร ส่วนตัวผมนั้นท่านให้กินน้ำมนต์ แล้วก็อาบน้ำมนต์ พอกลับมาถึงบ้าน ผมก็รู้สึกสงบมากขึ้น เพียงแต่เพลียมากเท่านั้นเอง พ่อกับแม่ก็ไปค้นบ้านหลังที่ผมอยู่ แล้วก็ไปเจอห่อผ้าสีคล้ำๆ ซ่อนอยู่ใต้ฝ้าที่บ้าน ไม่ได้เปิดดูว่าข้างในคืออะไร แต่กลิ่นมันเหม็นคาวมากพ่อก็เอาไปเผาไฟตามที่หมอเสน่ห์สั่ง ยิ่งโดนไฟก็ยิ่งเหม็นมากขึ้น พอเผาเสร็จก็เอาน้ำมนต์ไปราดในเถ้าที่เผาหมดแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธี หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ข่าวจากฝ้ายอีก ผมเคยไปหาที่แผนกในห้างสรรพสินค้าที่เธอทำงาน พนักงานที่นั่นบอกว่าไม่รู้จักฝ้าย แล้วฝ้ายก็ไม่เคยทำงานที่นี่ด้วย